ทางรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงกลาโหม และการคณะเพิ่นได้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดอุบลราชธานีครับเขาเยี่ยมให้กำลังใจ และก็มอบสิ่งของแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีซอยวาการกระทรวงกลาโหมและคณะเข้าเยี่ยมให้กำลังใจและก็มอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่จ่าสิบเอกปราโมทดีพักและกะพลทหารจักรพงษ์โพเมืองซึ่งก็เป็นกำลังพลครับที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบทุ่นระเบิดขณะปฏิบัติงานกวาดล้างและก็พิสูจน์ทราบพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา โดยภารกิจดังกล่าวครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับฐานปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนซึ่งก่อนหน้านี้กำลังพลทั้งสองนายก็ได้รับผลกระทบจากแรงอัดของระเบิดเหตุให้มีอาการแน่นหน้าอกนะครับปัจจุบันก็มีอาการที่ดีขึ้นตามลำดับจากการดูแลอย่างใกล้ชิดของทีมแพทย์ครับอ่ะเฮาก็มีเสียงสัมภาษณ์นะครับบางช่วงบางตอนของพลโทอดุลบุญธรรมเจริญครับรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงกลาโหมเดี๋ยวเฮาไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ก็วันนี้มาเพื่อให้กำลังใจ สำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับในเรื่องของการเหยียบกับระเบิด นะครับอาจจะไม่มากในสองเคสนี้แต่ที่ต่อไปที่จะไปเยี่ยมที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ สุรินทร์อาจจะมีปัญหานิดหน่อยในเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องพอสมควรนะครับก็จะไปให้กำลังใจเขารวมทั้งครอบครัวแล้วก็อยากจะฝากพวกเราว่าใน สถานการณ์แบบนี้ขอให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงาน